ประมูลงานของรัฐเนี่ยนะครับ ก็ไม่ตรงไป
สวัสดีค่ะทุกคน
มีองค์กรก็ต้อง ว่าทำให้ตัวเองไม่มีอำนาจต่อคนอื่น
อยู่ใน เจอกันอีกแล้วในเกม Avatar World นะ
เป็นต้นนะครับ มีบางโครงการเนี่ยประมูลโครงการไปแล้วให้สัมปทานแล้วนะครับ
เออ
แต่ไม่ยอมลงมือทำสักทีหนึ่ง
แป๊บนึงพูดอีกแล้ว
ใช้เวลายืดไป
เฝ้าอีนุเลยนะ
4 ปี 5 ปีในการเจรจาแก้ไขสัญญา
โอ้ยรำคาญว่ะ มันเล่นอะไรก็ไม่รู้ค่ะช่างมันเถอะ
ถามว่าอย่างนี้มันก็ทำได้เหรอมันผิดกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างนี่ผิดกฎหมาย
แต่ตอนนี้เราจะเข้าไปในเกม Avatar World
ผิดระเบียบวิธีการ
เอ อห่วย
ระหว่างภาครัฐกับเอกชนมันเกิดความไม่เท่าเทียมกันในการเข้า
รำคาญว่ะ ไป ก่อน ในเกม Avatar World นะชุด
ประมูลงานต่างๆอ้าวสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นได้
แสง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมาจัดงานนะครับภายใต้แนวคิดว่าการโกงแบบโปร่งใส
ในเกม Avatar World ชุดก็จะสวยมากๆแล้วทำไมกูออกไม่ได้
เราจะมาเปิดโปงให้ประชาชนได้รู้ครับว่าการโกงแบบไหนบ้าง
<laughs> เราสัญญากับพี่น้องแล้วว่าจะไม่พูดคำหยาบ
ที่เราดูเหมือนไม่มีอะไรแต่เบื้องหลังแล้วมันโกงมันทุจริตครับในการจัดงานปีนี้นะครับ
แต่เราก็พูดแค่นั้นแหละคือเหตุผลโอเคป่ะไม่มีอะไรหรอก นี่ก็คือตัวเรานะสวยไหม
ช่วงรอบ ของงานเนี่ยจะเป็นเวทีที่เรียกว่า Tech Talk เท็จ
อ่ะ
จอจานสะกดนะคือการพูดเท็จเนี่ยการโกหกนะครับ
งั้นเราขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชีวิต ในละครเราชื่อว่าเชอรี่แต่ชีวิตจริงเราชื่อว่าพีนนะคะ
โดย เราจะเอาเรื่องจริงที่เกิดขึ้น การโกงจริงๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ย
ในตัวละครก็จะเรียกว่า
5เรื่อง
แต่ตอนนี้
มาเล่าให้ประชาชนได้ฟัง
ไปค่ะ
อย่างมีอรรถรสเลยแต่จะเป็นการเล่าในมุมมองของคนโกง
ค่ะ ชุดที่นี่ก็จะสวยมากเลยนะแต่สนามบินอัปเดตใหม่
แล้วเราจะได้ยินว่าพวกเขา มีวิธีการ
เราจะพาไปดูกันนะแล้วทำไมถึงพูดดังโอ้รำคาญว่ะ
ยังไง ในการอธิบาย ในการทำให้ดูเหมือนกับคนดีนะ
ขอโทษด้วยนะคะอีเก๋
ทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะเพราะฉะนั้นเชื่อเถอะ
แหละไม่รู้ โอเคแดง
ทุกอย่างโปร่งใส มีการประมูลมีออปชั่นด้วยไม่มีการโกงหรอกแต่เบื้องหลังแล้วมันคือการโกงทั้งสิ้น
ที่เราลืมไปว่าเราสัญญากับ คนดูแล้วว่า พี่น้องโอเคเราจะไม่พูดแล้ว
เทคทอล์กเราจะมาเข้าสู่ช่วงเวทีเสวนานะครับ
เรายิ้ม
โดยมีผู้นำธุรกิจที่มีอำนาจพูดในหัวข้อเรื่องหยุดโกงแบบโปร่งใสสร้างธรรมาภิบาลที่ขาวสะอาดครับ
ตู้ตู้โอเคนะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าอยากให้พูดคำหยาบหรือไม่พูด
เรา
ปกติเราก็จะพูดบ้างไม่พูดบ้างอะ
ทุกคนตระหนักดีว่าออร์ชันมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยในสังคมไทยเนี่ย
ใครก็ได้ถือให้ฉันหน่อย
ถ้า นักธุรกิจพ่อค้าเนี่ยไม่เข้าไปมีส่วนร่วมและคนที่ทำธุรกิจ
เฮ้อ ไขความลับในเกม Avatar World กัน
ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ตามนะครับ
นี่นะ
บริหารธุรกิจไปด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
คือสนามบินอัปเดตใหม่มีไข ความลับมากมายเลยแหละ
ในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยนะครับ
เปิดเสียงแป๊บนึง
เราจัดที่ ตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนะครับ
ฮะตลาดหลักสี่
แต่ว่าเนื่องจากมีพื้นที่จำกัด
หยอกหยอก
ก็เลย
ก็นี่ก็จะเป็นความลับของสาว
ต้องขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามรายการ
แต่เรารู้มาหมดแล้วแหละเพราะเราเก่ง
ออนไลน์ผ่านทางการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live นะครับสามารถดูกันได้ทั่วประเทศครับ
ใช่เพราะเราเก่ง โอเค งั้นเราก็จะเดี๋ยวเราจะทำทรง แต่อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ โอ้ยเสียงดัง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าอยากให้พี่เปลี่ยนทรงผมหรือเปล่า
เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างคุณผู้ชมไปดูกีฬากันบ้างนะคะทีมกรีฑาไทยคว้าเหรียญทองแดงเยาวชนโลกนะคะ
ตามคอมเมนต์ทุกคนเลย
ขณะที่เลเวอร์คูเซ่นแชมป์บุนเดสลีกาแพ้เป็นครั้งแรกในรอบ
มันเป็นนี่แป๊บนึง
15 เดือนติดตามได้ในช่วงของข่าวกีฬาค่ะ
วิ่งฝากสู่คุณหนึ่ง
ขอดอกไม้ได้ไหมเลย
100 เมตรชายทีมชาติไทยประกอบด้วยวรยุทธ์เกิดทันหลก
เราจำได้ว่าให้ไปนั่งใกล้ๆเก้าอี้เนาะ
สราวุธนวลศรีชุติพัฒน์พฤกษรนันท์
แล้ว
และดิวธิพลบุญสอนสร้างประวัติศาสตร์เข้าเส้นชัยเป็นอันดับ
เนี่ย
3คว้าเหรียญทองแดง
สวยมากบอกก่อน
กรีฑาอายุไม่เกิน 20 ปีชิงแชมป์โลกที่ประเทศเปรู
เอาลืมที่หมวกอีก
ทำเวลา
ตึ๊ดตึ๊ด
39.39 วินาที ทำลายสถิติประเทศไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีส่วนเหรียญทองจาเมกาเวลา 39.18 วินาทีเหรียญเงินสหราชอาณาจักร
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
39.20 วินาที ฟุตบอลบุนเดสลีกา
ไปไปไป
เลเวอร์คูเซ่นแชมป์เก่าเสื้อแดงพบไลป์ซิกเริ่มเกมเจ้าถิ่นมาได้
เก็บในกระเป๋านี้ก่อน โอเคไม่เป็นไรหรอกไป
2 ประตูรวดจากเจอร์มี่ฟิมปงนาทีที่
งั้นเรา
38 และอเล็กซ์เลวาโดนาทีที่
และเราก็จะสอนทำตัวละครเยอะๆง่ายมากไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนเลยนิดเดียว
45 แต่หลังจากนั้นไลป์ซิกมาได้ 3 ประตูรวดช่วงนาทีที่ 7 ของการทดเวลาครึ่งแรก
โอ้ยค่ะ
จากเทวินคัมเพิล
เอาไป เขาเอาประแจฉันไปไหนไม่ใช่
และโลอิสโบเบดาคนเดียว 2 ประตูนาทีที่ 57 และ 80 หมดเวลาไลป์ซิกบุกมาชนะ 3-2 หยุดสถิติไร้พ่ายของเลเวอร์คูเซ่นไว้ที่
โอ้รำคาญ
35 เกม
อะไร
และเป็นการแพ้ในลีกครั้งแรกในรอบ 15 เดือน
ว่าจักรยานให้เขาเอามีตะกร้าด้วย
ไลป์ซิกชนะ 2 นัดรวดเป็นทีมนำ
โอ้เขา
ขณะที่แชมป์เก่าตกมาอยู่อันดับ
รู้อะไรวะเนี่ย
9 อีกคู่ดอร์ทมุนด์ที่เหลือ 10 คนในครึ่งหลังบุกมาเยือนเสมอเบรเมน
รำคาญไปไปไป
เดี๋ยวเขาก็เจอ
0-0 ดอร์ทมุนด์ 2 นัดมี 4 คะแนนอยู่อันดับ 2 ส่วนเบรเมน
เออก็ช่างเขาสิเจอก็เจอไป
ไม่เอาที่มีตะกร้าข้างหน้าด้วย
เสมอ 2 นัดมี 2 คะแนนอยู่ที่อันดับ 3
โอ้ยไม่มีมีก็เอาหมดแหละเรื่องมากจังวะ
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดแดงเดือดครั้งที่ 215 วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูล
โอเคแค่นี้ไขความลับแค่นี้แหละค่ะ บาย
โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูจะหมดสิทธิ์ใช้งานเมสันเมาท์
บายนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภา
ที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงจากเกมที่แพ้ไบรตัน
พร่างกายแข็งแรงนะคะถ้าวันนี้เป็นวันเกิดใครนะคะ
อาจต้องพักหลายสัปดาห์ ซึ่งบรูโน่แฟร์นันด์กัปตันทีมจะได้กลับมาพร้อมโจชัวเซิร์ซี่
พรุ่งนี้ก็จะลงคลิปแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ขณะที่มานูเอลอูกาเต้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยที่เพิ่งย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมง
บุยบุยบายบา ยเอา นี่คืออะไร
ก่อนปิดตลาดลงทะเบียนไม่ทันขณะที่อาร์เนอ
ไม่มีอะไรหรอก
สล็อต